สวัสดีครับ ขอสารภาพตรงๆนะครับพี่น้อง เวลาเพื่อนเก่าที่ไม่ได้คุยกันมานานทักไลน์มาว่า เฮ้ ว่างไหม อยากนัดเจอ คำถามสั้นๆนะครับพี่น้อง แต่บางทีทำให้หัวใจมันเต้นผิดจังหวะทันที บางคนก็อาจจะคิดว่ายังไงรู้ป่ะไอ้นี่มาขายประกันหรือเปล่า จะมายืมเงินหรือเปล่า หรือชวนเล่นแชร์หรือเปล่า หรือจะมาชวนกันทำธุรกิจลูกโซ่อีกแล้ว ที่จริงแล้วเนี่ยเราอยู่ในโลกที่ของฟรีไม่มีในโลก และการชวนเนี่ยมักจะมาพร้อมกับอะไรครับ ผลประโยชน์แอบแฝงเสมอ เราเลยสร้างกำแพงป้องกันตัวแบบอัตโนมัติเลย แต่ว่ามีการชวนบางแบบที่เราไม่เคยระแวงเลย ถ้าเพื่อนเนี่ย ชวนแล้วบอกว่าอย่างนี้ นี่ร้านนี้อร่อยมากต้องไปชิมให้ได้นะ หรือเพื่อนอาจจะบอกว่าซีรีส์เนี่ยมันพีคจริงๆ สุดยอดจริงๆเลย ไม่ดูนี่คือพลาด พี่น้องครับทำไมเราจึงเชื่อ เพราะเรารู้ว่าเขาไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นจากร้านหมูกระทะ เขาไม่ได้หุ้นจาก Netflix แต่เขาชวนเพราะอะไร เพราะเขาเจอของดี และเขาอยากให้เราเนี่ยมีความสุขเหมือนกับเขา วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการชวนในรูปแบบนั้นนะครับ คือการชวนที่ไม่ต้องการอะไรจากคุณนะ แต่ต้องการให้คุณเนี่ยได้รับบางอย่างที่เปลี่ยนชีวิตนะไปตลอดกาล หัวข้อในวันนี้คือชวนใครสักคนมาพบความยินดี ก่อนที่เราจะไปดูว่าเราจะชวนใครหรือตอบรับคำชวนของใคร ผมอยากจะพาพี่น้องเนี่ยย้อนเวลากลับไปดูเหตุการณ์หนึ่งในประวัติศาสตร์ จากพระคัมภีร์ยอห์นบทที่1นะครับ เหตุการณ์ตอนนี้สำคัญมากๆ เพราะว่ามันคือต้นแบบของการเชิญชวนที่ทรงพลังที่สุดในโลกนะครับ เรามาอ่านพระคัมภีร์ด้วยกัน วันรุ่งขึ้นยอห์นกับสาวกสองคนก็อยู่ที่นั่นอีก เมื่อเขาเห็นพระเยซูเสด็จผ่านไปจึงกล่าวว่าจงดูพระเมษโปดกของพระเจ้า เมื่อสาวกทั้งสองได้ยินเขากล่าวเช่นนั้น จึงติดตามพระเยซูไป พระเยซูทรงหันมาเห็นพวกเขาตามมา จึงตรัสถามว่า ท่านต้องการอะไร พวกเขาทูลว่ารับบี ซึ่งแปลว่าอาจารย์ ท่านพักอยู่ที่ไหน พระองค์ตรัสว่ามาเถิด แล้วท่านจะเห็น พวกเขาจึงไปและเห็นที่ซึ่งพระองค์ประทับและอยู่กับพระองค์ในวันนั้น ตั้งแต่เวลาประมาณ 4 โมงเย็น หนึ่งในสองคนที่ได้ยินยอห์นกล่าวและได้ติดตามพระเยซูไปนั้นคืออันดรูน้องชายของซีโมนเปโตร สิ่งแรกสุดที่แอนดรูทำคือ ไปหาซีโมนผู้เป็นพี่ชายและบอกว่าเราพบพระเมสสิยาแล้ว คือพระคริสต์และพาเขามาเข้าเฝ้าพระเยซู พระเยซูทอดพระเนตรเขาและตรัสว่าท่านคือซีโมนบุตรยอห์นท่านจะได้ชื่อว่าเคฟัส ซึ่งแปลว่าเปโตร พี่น้องครับเรื่องที่เราอ่านไปเนี่ยสอนให้เรารู้ว่าการที่คนคนหนึ่งจะยอมก้าวออกจากชีวิตเดิมๆ เพื่อเดินตามใครสักคนมาพบความยินดีมันไม่ได้เริ่มต้นจากการถูกบังคับนะครับแต่เริ่มต้นจากการเดินผ่าน3ขั้นตอนที่สำคัญต่อไปนี้ขั้นตอนที่1คืออะไรคือตอบคำถามว่าต้องการอะไร ถ้าวันนี้คุณอยากจะสัมผัสกับชีวิตที่มีความชื่นชมยินดีมีสันติสุขแท้ สิ่งแรกที่คุณอาจจะต้องถามก่อนและตอบก่อนคือคุณต้องการอะไร ในยอห์นบทที่1ข้อ38เนี่ยเมื่อมีคนเดินตามพระเยซูเป็นครั้งแรกเนี่ยพระองค์ไม่ได้หันมาแล้วถามว่าท่องกฎบัญญัติได้หรือยังเป็นคนดีพร้อมหรือยังแต่พระองค์ถามคำถามเดียวที่เรียบง่ายมากๆแต่ทรงพลังที่สุดพระองค์ถามว่าท่านต้องการอะไรพูดง่ายๆในใจเจ้าเนี่ยกำลังตามหาอะไร พระองค์ไม่ได้ถามเรื่องศาสนาแต่ถามถึงความกระหายในใจของเรา ทำไมคำถามนี้ถึงสำคัญเพราะในปัญญาจารย์บทที่3ข้อ11บอกว่าพระเจ้าทรงบรรจุอะไรนิรันดร์กาลไว้ในใจมนุษย์ แปลว่าลึกๆเนี่ยนะในใจเราทุกคนเนี่ยมีอะไรครับพี่น้องมีช่องโหว่หรือมีรูโหว่ที่ความสำเร็จก็ดีเงินทองหรือความรักจากมนุษย์ก็ดีไม่สามารถเติมให้เต็มได้ เราทุกคนกำลังอะไรครับกำลัง search หรือกำลังค้นหาบางอย่างอยู่ตลอดเวลา พระเยซูเนี่ยรู้ว่าลึกๆในใจเราเนี่ยนะไม่ได้กำลังมองหาศาสนาหรอกแต่เรากำลังมองหาคำตอบและความชื่นชมยินดีพระองค์จึงเริ่มต้นบทสนทนาด้วยการฟังหัวใจของเราก่อน และมีคนหนึ่งนะเขาพูดไว้ดีมากๆเขาบอกว่ามนุษย์ทุกคนกำลังวิ่งหาบางสิ่งบางอย่างเพื่อเติมเต็มช่องว่างภายใน แต่บ่อยครั้งเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไรจนกว่าจะถูกถามว่าท่านหาอะไร วันนี้ครับพี่น้องพระเยซูเนี่ยรู้ว่าการตามหาเนี่ยมันเหนื่อย พระองค์จึงเสนอคำตอบให้โดยตรัสว่าบรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเราและเราจะให้ท่าน พักสงบ วันนี้นะครับผมอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าให้เราเลิกหลอกตัวเองได้แล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันยังไม่ใช่ อย่ากดความรู้สึกนั้นไว้จงยอมรับกับพระเจ้าตรงๆว่าพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์กำลังตามหาความหมายตามหาสันติสุขตามหาความรักแท้นะเพราะอะไรครับพี่น้องเพราะการยอมรับแบบนี้คือจุดเริ่มต้นของการค้นพบนะครับ ดังนั้นเมื่อเรารู้ตัวว่าเรากำลังตามหาอะไรคำถามต่อไปคืออะไรและเราจะรู้ได้ยังไงว่าพระเยซูคือคำตอบ พี่น้องครับพระเยซูเสนอวิธีง่ายๆ คืออะไรคือให้เรามาลองชิมดูดังนั้นสิ่งที่สองนะครับขั้นตอนที่สองก็คือว่าเราต้องเปิดประตูแล้วมาลองดู เปิดประตูแล้วมาลองดูเมื่อแอนดรูถามพระเยซูว่าพักอยู่ที่ไหนพระองค์ตอบสั้นๆว่ามาเถิดแล้วท่านจะเห็นในภาษาอังกฤษบอกว่า come and see คือมาแล้วมาดูด้วยตัวเองเถอะพี่น้องครับพระองค์ไม่ได้บอกว่าจงเชื่อเดี๋ยวนี้แต่พระองค์ท้าทายให้มาพิสูจน์พระองค์เปิดพื้นที่ปลอดภัยให้คนขี้สงสัยให้คนที่ไม่แน่ใจได้เข้ามาสังเกตการก่อน พระเจ้าบอกว่าเชิญชิมดูแล้วจะรู้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงแสนดีโอ้พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องการจริงไหม เราอยากจะได้สัมผัสอยากได้พบกับพระเจ้าที่ดีจริงๆพี่น้องครับเรื่องของพระเจ้าเนี่ยก็เหมือนกับการกินทุเรียนอ่ะ <laughs> ไม่ทราบพี่น้องชอบกินทุเรียนหรือเปล่า พี่น้องครับสมมติว่าเราจะอธิบายให้ฝรั่งมังค่าหรือคนที่ไม่เคยทานทุเรียนเนี่ยอธิบายให้ตายยังไงว่ารสชาติมันหวานมันนุ่มแล้วก็ละมุนลิ้นนะอธิบายยังไงนะครับพี่น้องคนที่ไม่เคยกินเนี่ยก็ไม่มีทางเข้าใจ จนกว่าเขาจะทำไมครับจนกว่าเขาจะชิมจนกว่าเขาจะหยิบใส่ปากกินด้วยตัวเอง พระเจ้าก็เหมือนกันความเชื่อเนี่ยไม่ได้เกิดจากการเถียงชนะนะครับแต่เกิดจากการสัมผัสด้วยตัวเอง สำหรับพี่น้องที่มาใหม่ในวันนี้นะคุณไม่ต้องรีบตัดสินใจเชื่อทั้งหมดแต่ขออย่างเดียวให้คุณเปิดใจลองชิม ชิมบรรยากาศ มาฟังเพลงมาฟังคำสอนมารับคำอธิษฐานไม่ใช่ฟังปุ๊บจิตปิดใจปั๊บนะครับพี่น้องเปิดใจสักหน่อยหนึ่งพี่นะครับแล้วถ้าเกิดคุณเองได้ลองดูแล้วมาลองสัมผัสดูแล้วมาฟังดูแล้วมาอยู่ในบรรยากาศดูแล้วถ้ามันไม่ใช่คุณก็กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมแต่ถ้าใช่มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่คุณตามหาก็ได้ ดังนั้นตอนนี้ผมอยากให้พี่น้อง หยุดวิดีโอไว้สักครู่หนึ่งนะครับ แล้วลองเปิดโอกาส ให้คนในกลุ่มเนี่ยให้พี่น้องที่มาในวันนี้ ลองเสนอหัวข้อที่คุณอยากให้เราช่วยอธิษฐานให้พระเจ้าช่วย อาจจะเป็นเรื่องที่คุณหนักใจอาจจะเป็นปัญหาบางอย่างอาจจะเป็นความทุกข์ใจอะไรก็ตามที่คุณอยากให้พระเจ้าช่วย และผมเนี่ยอยากให้พี่น้องคริสเตียนในกลุ่มในวันนี้ร่วมใจกันอธิษฐานเผื่อคุณ มาชิมดู และรู้ว่าพระเจ้า ดียังไง เอาละครับให้เวลาสักแป๊บหนึ่งเชิญครับ พี่น้องครับผมหวังว่าพี่น้องได้ชิมเล็กน้อยละนะการมาชิมเนี่ยนะครับพี่น้องอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับแต่พระเจ้าไม่ได้เรียกให้เรามาเป็นแค่นักชิมที่มาแล้วก็ไป เพราะว่าเมื่อใครก็ตามที่ได้เจอกับองค์พระเยซูจริงๆเนี่ย มักจะเกิดปฏิกิริยาบางอย่างที่ลึกและดีมากๆเลยนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยนะครับพี่น้องดังนั้นขั้นตอนที่3คืออะไรครับเราต้องรับการเปลี่ยนแปลง เห็นไหมครับพี่น้องหนึ่งคำชวนเนี่ยสร้างหนึ่งชีวิตใหม่ได้เลยนะครับเอาละน้องของเขาเนี่ยชื่อแอนดรู ซึ่งเป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง หลังจากเขาได้พบพระเยซูเนี่ย เขาไปพาพี่ชาย ชื่อซีโมนมาหาพระเยซู นะหนึ่งคนพบแล้วก็หนึ่งคนพบไปพาอีกหนึ่งคนมาพบด้วยเหมือนกันนะแล้วก็เขาไปบอกพี่ชายว่าไงรู้ป่ะเขาบอกว่าเราเจอของจริงแล้วไปดูกันไหม แค่นั้นครับพี่น้องประโยคเดียวแต่เมื่อซีโมนมาเจอพระเยซู พระองค์ทำไมครับมองทะลุนิสัยของเขาที่เป็นคนใจร้อนหุนหันพลันแล่น และก็พระองค์ทำไมเปลี่ยนชื่อเขานะเป็นเคฟัสนะซึ่งเรียกว่าเปโตรแปลว่าอะไรแปลว่าศิลาจากซีโมนเปลี่ยนเป็นเคฟัสนะจากหินก้อนเล็กๆกลายเป็นศิลานะกลายเป็นเหมือนกับหินโขดหินก้อนใหญ่ๆ ซึ่งตอนนี้ซีโมนเนี่ยณตอนนั้นนะเขายังเป็นคนใจร้อนยังเป็นคนหุนหันพลันแล่นอยู่ไม่มีความเป็นศิลาเลยแม้แต่น้อยแต่พระเยซูเนี่ยไม่ได้มองสิ่งที่เขาเป็นในวันนั้น แต่พระองค์มองสิ่งที่เขาจะเป็นในวันข้างหน้า อันนี้คือข่าวดีสำหรับเราสำหรับใครก็ตามที่เวลามาหาพระเยซู เมื่อเขามาลองชิมแล้วเมื่อเขาเปิดใจพระองค์เข้ามาอยู่ข้างในชีวิตของเขา มันจะเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นในหนังสือ2โครินธ์บทที่5ข้อ17ได้บอกว่าอย่างนี้เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์เห็นไหมถ้าผู้ใดให้พระเยซูมาอยู่ในชีวิตของเขามาชิมพระเยซูและเปิดใจพระองค์เข้ามาทำงานในใจของเขาพระคัมภีร์บอกว่าการทรงสร้างใหม่ได้เกิดขึ้นแล้ว เห็นไหมสร้างใหม่หมายความว่ายังไงหมายความว่าสิ่งที่ไม่ดีต่างๆสิ่งที่ไม่เคยมีก็เกิดขึ้นพระคัมภีร์บอกว่าสิ่งเก่าได้ล่วงไปสิ่งใหม่ได้เข้ามาเห็นไหมอะไรที่ไม่ดีไม่ดีมันจะหลุดออกจากชีวิตของเรานิสัยต่างๆบาดแผลต่างๆความขมขื่นแล้วก็เอาความหม่นหมองความเศร้าความทุกข์ต่างๆมันจะหลุดออกจากใจกับแล้วสิ่งใหม่ได้เข้ามาสันติสุขพระพรพระเมตตากำลังวังชานะชีวิตที่แตกต่างจะเข้ามา และในวันนี้ผมอยากจะบอกคุณว่าพระเยซูพร้อมจะสร้างคุณ ใหม่ ให้ชีวิตของคุณต่างจากเดิม แต่ว่ากุญแจคืออะไรครับคือคุณต้องเปิดใจและชิมวันนี้นะครับพี่น้องผมอยากจะหนุนใจถ้าเกิดคุณต้องการเห็นชีวิตของ คุณเปลี่ยนและสัมผัสความยินดีในใจวันนี้คุณต้องเปิดใจให้กับพระเยซู เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ ดีไหมครับ นะฮะแล้วก็บอกพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าลูกต้องการให้พระองค์เยียวยาลูกต้องการให้พระองค์เปลี่ยนลูกต้องการให้พระองค์ให้สิ่งใหม่ๆแก่ลูกเอาเก่าๆที่ไม่ดีไม่ดีออกไปและสิ่งใหม่ดีๆเข้ามาแทนที่ ถ้าวันนี้คุณต้องการนะ ผมอยากจะอธิษฐานเผื่อผมอยากให้คุณเนี่ยได้หลับตาให้ทุกคนหลับตา และเอามือขวาแตะหน้าอกซ้าย และพูดตามผมเพื่อเราเองจะทำไมครับพี่น้องเราจะเนี่ยเราอยากจะชิมและเราอยากจะ มีประสบการณ์กับการเปลี่ยนแปลงที่พระเยซูให้กับเราได้เอาละครับพี่น้องถ้าเกิดคุณต้องการนะหลับตาและเอามือขวาแตะหน้าอกซ้ายและพูดตามผม ข้าแต่พระเจ้า วันนี้ ในใจของลูกกำลังโหยหา ความรัก ความจริง ที่พึ่งแท้พระเจ้าที่มีชีวิตอยู่ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเยซูเป็นผู้นั้น เป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอด ตายบนกางเขน ไถ่บาปลูกแล้ว และยังมีชีวิตอยู่ ลูกขออธิษฐาน เชิญพระองค์ เข้ามาอยู่ในใจ ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป มาเป็นพระเจ้า และเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของลูกด้วย อวยพรลูกด้วย ยกโทษบาปให้ลูกด้วย นำลูกด้วย ขอฝากชีวิตไว้กับพระองค์ตลอดไป ในนามพระเยซู อาเมน โอ้พี่น้องครับนั่นคือจุดแรกของการชิมจุดแรกของการสัมผัส สิ่งเก่าจะล่วงไปสิ่งใหม่จะเกิดขึ้นถ้าคุณมาชิมแล้วก็มาเป็นประจำมาโบสถ์เป็นประจำเข้ากลุ่มเป็นประจำติดตามติดอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ สิ่งเก่าๆจะล่วงไปสิ่งใหม่จะเกิดขึ้น ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่วันนี้คุณเข้ามาชิมและคุณเข้ามาสัมผัสหวังว่าคุณจะมาชิมบ่อยๆเอเมนไหมครับพี่น้องตอนหลังไม่ชิมแล้วคุณจะเป็นลูกค้าประจำเป็นผู้ติดตามพระเยซูอย่างจริงจังเอเมนนะครับพี่น้องเอาละ แต่วันนี้นะครับสิ่งนี้ อาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลย ถ้าเราไม่มีคนอย่างอะไรครับคนอย่างแอนดรู เนี่ยเขาไม่ได้เป็นยอดมนุษย์นะครับพี่น้องเขาเป็นคนธรรมดาที่กล้าสะกิดคนข้างๆบอกว่าไปดูด้วยกันไหม ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดคนที่รู้จักพระเจ้าแล้วอย่าประเมินค่าคำชวนของคุณต่ำไปเพราะว่าคุณอาจกำลังเชิญ ใครบางคนนะครับพี่น้องที่วันหนึ่งข้างหน้าเขาจะเปลี่ยนเป็นบุคคลที่เป็นพรกับคนอีกเยอะแยะได้เข้าใจไหมครับเหมือนเปโตรอะที่แรกเป็นชาวประมงธรรมดาตอนหลังเขากลายเป็นอัครทูตของพระเยซูนำข่าวดีไปประกาศกับคนนะจำนวนมากในหลายหลายเมืองเลยนะครับพี่น้องแต่ในวันนี้นะสำหรับบางคนเนี่ยนะครับคุณอาจจะคิดว่าเพื่อนคุณคนเนี้ยโอ้เป็นคนขี้เมามันคงเปลี่ยนไม่ได้คนนี้มันเป็นคนปากร้ายเขาคงจะไม่มีทางมาเชื่อพระเยซูหรอก นี่นะครับหยุดคิดแทนพระเจ้าได้แล้วหน้าที่เปลี่ยนคนเนี่ยเป็นของพระเจ้าหน้าที่ชวนคนเป็นของเรานะฮะขอให้คุณเป็นแอนดรูที่พาเขามาแล้วปล่อยให้พระเยซูสร้างเปโตรในตัวเขาเองโอเคไหมครับพี่น้องเอาละครับพี่น้องนะ Joy Season ไม่ใช่แค่เป็นเทศกาลรื่นเริงแต่มันคือฤดูกาลแห่งการส่งต่อความชื่นชมยินดีสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าวันนี้ผมได้ชวนคุณไปรอบหนึ่งแล้วแต่จะชวนอีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งว่าอยากจะชวนคุณให้มาลองชิมดูความรักความเมตตาของพระเยซูที่มีต่อคุณ นะพระองค์ต้องการจะเยียวยาคุณต้องการจะอวยพรคุณเปลี่ยนแปลงคุณนะให้จากชีวิตที่แย่กลายเป็นเยี่ยมนะครับต้องการจะยกโทษบาปให้คุณโดยที่พระองค์มาตายบนกางเขนแทนคุณรับโทษรับเวรรับกรรมแทนไปหมดแล้วยอมตายบนกางเขนถูกฝังไว้3 วันก็เป็นขึ้นมาจากความตายแล้ววันนี้ยังมีชีวิตอยู่ใครก็ตามที่เปิดใจกับพระเยซูเข้ามาอยู่ในชีวิตเขาจะได้รับการยกโทษบาปและกลายเป็นลูกของพระเจ้านะครับพี่น้อง แล้วผมหวังว่าพี่น้องที่ได้เปิดใจไปแล้วนะพี่น้องได้สัมผัสและได้ชิมไปบ้างแล้วนะครับพี่น้องเอาละทีนี้สำหรับคนที่เป็นคริสเตียนอยู่แล้วสัปดาห์นี้ผมท้าทายให้คุณนะเป็นแอนดรูอย่าคิดแทนเพื่อนนะว่าเขาจะปฏิเสธอย่ากลัวเสียหน้าหน้าที่คุณคือชวนหน้าที่เปลี่ยนชีวิตเป็นของพระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้องนะ Joy Season อย่าลืมนะครับไม่ใช่แค่เทศกาลแต่มันคือโอกาสที่แอนดรูอย่างพวกเราเนี่ยนะจะลุกขึ้นไปชวนซีโมนที่กำลังหลงทาง อย่าประเมินค่าคำชวนของคุณต่ำไปนะครับพี่น้องดังนั้นสัปดาห์นี้ผมท้าทายให้เราทำสองอย่างด้วยกันหนึ่งคือนะสำหรับคนมาใหม่นะครับพี่น้องที่คุณมาในวันนี้ผมท้าชวนคุณให้ลองเปิดใจและชิมพระเยซูสักตั้งหนึ่งบางคนทำไปแล้วเมื่อกี้นะครับพี่น้องและสองสำหรับคริสเตียนนะครับพี่น้องผมอยากให้คุณเองเนี่ยหยิบมือถือขึ้นมาส่งข้อความหาเพื่อนสักคนหนึ่งว่าอาทิตย์นี้เชิญไปนะ Joy Season ไปงาน Joy Season เป็นเพื่อนเราหน่อยพี่น้องครับประโยคเดียวนะอาจเปลี่ยนนิรันดร์การของบางคนได้เลยนะครับพี่น้องดังนั้นวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านนะครับและอย่าลืมใช้เวลาให้คุ้มค่าในการพูดคุยกันนะในคำถามที่เราจะคุยกันและอธิษฐานเปิดกันและกันได้นะครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ